ทัดทานบ่อ๋อเออเดี๋ยวสั่น ทัดทานแป๊บหนึ่งเด้อ
อู้ซ่าบ่เตรียมโตเลยบ่คือผู้ฉันฉันพอแอดมินเอาเพลง
เออ
เอฟ ซีเพิ่นมาเพลงไหนมา
ขอขอ ขอขอโทษได้บ่ล่ะ
บอกฉันบ่ให้อภัยฉันเป็นคนขี้แค้น
แล้วแต่เจ้าสั่น
เอาโอ้โหโทคุณน่ะเสีย
เอา ฟัง
ให้ฉันลอง
มีเธอเสมอ อยู่เคียงใจ รับรู้รับฟังที่เป็นไป ยามมีปัญหา
ห้องแบบห้องบ่ห้องบ่ต้องพอก็ได้ แล้วนะ เธอต้องห้องพอ ฉันว่าเธอลองพอเกินไปมันบ่ได้เข้ากับธีมเลย
บอก
แมน เอาไป
มีเธอเสมออยู่เคียงใจ
เอาลอง
รับรู้รับฟังที่เป็นไป
ลองดี ลองดีลองดี
ยามมีปัญหาคอยอุ่นใจฮะนี่ เจ้าจะให้ข่อยจังไดแท้เอ้าเจ้าอยากจังไดกับข่อยแท้
เอา เอากีตาร์เล่นพร้อมกันเลย
อุ๊ย
เดี๋ยว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บ
ฟังกันท่า อีกแหละนี่ได้
โอ้เขาเป็นคนแบบนี้นะลีลาข่อยหลายป่ะ
เป็นตัก
อย่างมุจจอจีมาอย่างสวัสดีทุกคนที่เข้ามาไลฟ์สดด้วยนะครับผมเป็น โอ้โหป่ะนี่
เหงาเป็นคนเหงาอ่ะมื้อนี้ ผู้ลงคนก็ซักผ้ามันเอาเสื้อผ้า อันที่ซักแล้วก็ซักอีก
หมายถึง
จ้าแต่ผู้ซักผ้าได้แบบแบบ สองชั่วโมงที่แล้วผู้แล้ว
จะหมายถึงบอกถึงไผนี่
พูดถึงไผก็ได้ตัวอยู่ในใจฉันนี่ล่ะ
เอาดิ
ตามดีแถมหุ้ม
โอ้
เดี๋ยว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 อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวปวดนี่ อย่าพูดโอ้เขา ปวด แม่ที่ทำ
อหย่างเจ้า
เอาไปลองเถอะท่าน ไม่ได้ลองจะเถอะ
เอาเจ้าเจ้าสิลองอยู่ว่าเอาไปเอามานี่
เอา ศิลปินบ้านศิลปินห้องแล้ว เออผู้ชมจะสิลองเด้ ฉันบอกแล้วนะ
เออมื้อนี้เอาเพิ่นถามว่าตาน้องเป็นยังไงว่าซั่นโอ้มื้อนี้นะครับไปหาหมอมาหมอก็บอกว่าอ่ะตาเซาอักเสบแล้วแต่ก็ต้องต้องหยอดกันไว้ก่อนเนาะครับหมอก็นัดอีกเดือนนึงหั่นล่ะไปหาคือเก่า
หมอนัดเปลี่ยนตายัง มาแค่สัญญาตั้งแล้ว
เอาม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 า
สำหรับใครที่ชอบใจส่งของขวัญมาได้นะคะทุกคนส่งให้อายนะคะ มวน
มีเธอเสมอ อยู่เคียงใจ รับรู้รับฟัง ที่เป็นไป ยามมีปัญหายังอุ่นใจ ช่วยกันไขช่วยเป็นฉันกำลัง ผ่อนหนักให้เบา ยังมีรอยยิ้ม แต่ใจมอง เหมือนดังของสำคัญ ต้องพรากไป ในใจมันค้างสั่งดึงไว้ เพราะจุดหมายที่ไป ด้วยจำเป็น เกินใจทัดทาน ยามที่เธอเดินลับตาไป ใจก็หาย ตามไป สิ่งที่พลาสิ่งที่ยืนคล้ายเป็นพื้นเก่า เข้ามาแทนโดยไม่ได้เชื้อเชิญคือความเหงา ไม่ตั้งใจ ไม่ตั้งใจ ยังท้าทาย
เอา
จบ
เอาทุกคำคืน
เอาบ่
ฝากกับ
ทุกค่ำคืน ฝากกับความมืดไปฉัน กอดเธอไว้อย่าให้เรารอ บอกตัววันที่ทอแสงอ่อน จะรอหนาวเย็นห่วงเธอ รักษาตัว อิหยังเนี่ย
แต่ถ้า
ม่วนน้องม่วนน้องไม่ม่วนตอนแอดร้องเพิ่นว่า
อย่าหาทำ
โอ้ขอบคุณนะครับขอบคุณสร้อยทองแล้วก็ขอบคุณของของขวัญนะครับเมื่อกี้
โอ
หาย้ไปหาหมอมาตาดีขึ้นโอ้ดีขึ้นแล้วครับเพิ่มหมอบอกว่าหายอักเสบแล้วเนาะครับ ม่วนครับเพิ่นว่าอ๋ออยากโจอยากฟังเพลงหยัง โอ้ขอบคุณแม่โรสครับแม่โรส เดี๋ยวเพิ่นก็รู้ว่ากองของขวัญมาให้อีกคือสุเทือบัดนี้
เขาบอกว่าม่วนย้อนฉันเลยนะคูเลเล่
สิแม่น
ว่า
ค่อย
ได้เล่ยัว
ค่อยค่อยว่าค่อยได้ของขวัญอันกล่องของขวัญจากแม่โรสนี่สิแม่นญ้อนเจ้าเด้อเว้าซิ
เป็นอย่างแม่นเพราะว่าฉันเป็นข้อหลักเธอได้ดีค่ะ
แม่นถ้าบ่มีเจ้าข้อยคือสิบ่ได้ดอกเบิ่งทรง
ลี น้องซักผ้าเสร็จ
อหย่างนะ
อันศิลปินหญิงซักผ้าเมื่อแล้วอยู่
เอาติ
ไอ้ก็บอกเขา
แล้วสักผ้าโดนเนาะ
แมน แมนล่ะ
สิ่งที่
หิวข้าวแล้ว
คล้ายเป็นเพื่อนเก่าโอ้นี่นี่เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
กินนมนะ
เอาผู้ใดผู้ใดครับ
จอบจอบจอบครับ
คิดแล้วปอ
เอา จ่อไม้คอยแม่จ่อไปจ่อไปออฟฟิศนะ
บอ บอเรามาเราจิตเราออกพิไว้
เขาสิมาเห็นหนังเอออันดับหนึ่ง
เอา ไปเอานมตัว
บอสอะไรขนาด เอฟ ซี สมมติถามเธอเห็น
เอาบ่
อะไรเลย
แม่
เจ้ายาเด้เจ้ายาเด้แม่ก็ให้ลูกตลอดว่าซั่นโอ้ แม่ผมเว้าหยอกคือซื้อกับแม่ผมเว้าหยอกกับพี่บอยซื้อเด้อแม่รถซื้อไม่เครียดให้ผมเด้อ แม่ก็ให้ผมตลอดนั่นล่ะ
แม่คนนี้นั้นมีแต่ให้ ไปไปไป
แม่นี่มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่มาห่วงหวังแต่เมื่ออยากนอนเป
ยังไง
ยัง
แม่หลังโอ
ยัง ยังบ่หยุดอีก
กอมลูกน้อยนอนใจไม่ห่าง
บอกบัดนี้ก็ยังบ่หยุดเนาะ
เดี๋ยวเด้อ เมื่อกี้สนมบอกว่ากลับเมืองเถอะไปคะอ้วน
อ้ายแอดบอยลืมถอดแมสบอมา
จะล็อกคุณหรอ ไหนอ๋อ
เออ
เฮ็ดแคส หิวแล้ว
แม่หิว
หน้าน้องเขตแม่ว่าสัน
เป็นอย่าง
แม่เทศด่าเมื่อกี้นี่เซเวอยู่
เออ
เออไอเซ
เขาของเพลง
นี่นี่มันต้องเพลงเพลงนี้
ไหนเพลงไหน
ออกมา
อ๋อเพลงนี้
อ๋อเก่งเกินไปแล้ว
สิเก่งเกินไปแล้ว
เก่งเกินไปแล้ว แค่อยากบอกแค่
อ้ายก็มีหัวใจ คือเขาเดลา
ยังหล่ออยู่ไหม
ติดแค่เพียงหน้าตาอ้ายมันบ่ดี ถ้าแม้น ว่าเลือกเกิดได้คงบ่มีไผอยากเกิดมาผู้ให้จังซี้สะอ่อนคนหน้าตาดี มีทางเลือกหลาย ถ้าสิเปรียบชีวิตของอ้ายก็ส่ำขุนช้าง
เอฟซีเพิ่นมาทำมาผิด
มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันฮักจริง ก็บ่คือ ขุนแผนคนหล่อคนที่บ่พอสลอเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความฮักจริง
เอฟซีว่าเพื่อนเธอมาผิดธีมแล้วเธอสิมาเสาอย่างคะ
เอาบ่
โอ้
เอาเพลงขุนช้างแหม
เออกระปอยคุณสั่งไปก่อนแม่พวกฉันฟัดต้อง
ให้มัน เข้ากับนางวันทองอ่ะแหม
ศิลปินฮ้องเพลงแอดมินก็กินเขาเลยค่ะ
เอาโอโอเคเอาสนะเอาดูข่อยเปลี่ยนเพลงให้ก็ได้โอ้เจ้ามาเจ้าเนี่ย
ขอเพลงสุดจวดจากเพลงหนึ่งก่อนที่มึงจะ
เอาได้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 
เอาแล้วก็ปล่อยเธออยู่กับ เอฟ ซี เพราะว่าฉันทำหน้าที่
โอ้เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โดนแล้วนะเคเสียงฉันค่อนข้างแหบแล้ว
แม่
ฉันเตรียมบักหน้าไว้พร้อมแล้ว
โอ้
มาแล้ว อ่ามา บอกเลยอ่ะ
เข้ามาอย่าง
เออ
เขามาหยัง เออเจอแล้วเขามาอย่างคะ
เจ้าน่ะเขามาอย่างก่อน
เขาเราก็คงระดับเวลาบ้านที่เขาไหลรู้แล้วเขามา
บ่
ฮะ
เจ้า
มาละ
อันนี้อันนี้เจ้าเจ้าว่าฮอดเจ้าหรือเปล่าเพิ่นคืออยู่สองคนเจ้าน่ะเขามาหยัง
ฉันมาแต่โดนแล้วฉันขออนุญาตทุกคนไปเหตุงานฉันก็กลับมาเนี่ย
เจ้าสิมีเรื่องกับข่อยบ่เจ้าอยากมีเรื่องกับข่อยบ่ฮะ
เออมา
เอ้ย ใจบ่
มา
ใจบ่ข่อยน่ะใจบ่
มา มาไปใช่ปะ
ใครทีมยากยาก
โอเคมาสิเหล็บบ๊ายบาย
เอามาลองเอาไอ้ลองเพลง เออถ้าหล่อฉันน่ะเต้นเพลงหนึ่งแน่ แอดมินสุดสวย